สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้ก็ นะครับ สิพามานะครับเฮ็ด ลำโพงครับเฮ็ดไว้ฟังตอนนี้ก็ ตัดไม้ไว้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นลำโพงเสียงกลางครับ ไม้ก็ถูกตัด นะครับเรียบร้อย นะครับอันนี้ปืนยิง อันนี้ใส่จิ๊กซอว์ตัดแล้วครับมื้อนี้ นะครับเฮ็ดตู้ลำโพงเสียงกลางตอนนี้ไม้ก็ ตัดไว้ หมดแล้วเจาะรูเหลือแต่สิมาพาประกอบสู่เบิ่งครับ นะครับตอนนี้ก็ตู้เบสก็เฮ็ดเพิ่ม นะครับเฮ็ดเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็ นะครับเป็นตู้ ออเดอร์6ครับแต่ว่า ย่นขนาดเขานะครับมีอยู่4ตู้ครับ อันนี้ตู้ที่ตีเพิ่มครับ2ตู้ นะครับออเดอร์6ดอก10นิ้วนะครับย่อขนาดลง นะครับไม้อัดก็ เรือๆเลย2ตู้ นะครับ เดี๋ยวสิพาประกอบตู้นั้นเบิ่งครับอันนี้ก็ตู้เสียงกลาง อันเก่าครับจักหน่อยก็สิได้เอาออกแล้วครับ เพราะว่าไม้มันผุ ก็สิได้ประกอบตู้ อันนี้เพิ่ม เดี๋ยวประกอบพาประกอบ ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวสิพามาประกอบครับ อันนี้เป็น แผ่นนี้เป็นด้านหลังครับ อันนี้2แผ่นนี้เป็นด้านข้างครับ ชมพู่อย่ามาใกล้เด้อ กระเด็นใส่ได้นี่
แต่ทำไมพี่เบลใกล้ได้
เอา คนทำเนาะ
โอ้ย
นั่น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 เห็นไหม
มันอะไร
มันจะกระเด็นใส่มือ
ประกอบเรียบร้อยแล้ว ประกอบ
นี่ครับ เป็นด้านหนึ่งแล้ว
ต่อไปก็สองด้าน
ก็ด้านที่สองตัวสองด้านนี่ไง
เออจริงด้วย ก็สิใส่ไม้ เห็ด
อย่าบังเสียง ออกข้างไฟอยู่ฝั่งนี้
กันนึกว่า ไฟอยู่ฝั่งนี้
ย่างบังเสียงกันเว้ย เดี๋ยวฝรั่งหน่อยนี่เดี๋ยว
แต่ตีคือ เอ้ย มันตกใจเบนนะพี่เบล บอกชิง
เอ้าบ่ถือตัวนี้
บอกชิง ไม่เข้า
มันยิงไม่โดนเนาะ
จะ มาประกบด้านที่สอง
นะครับตอนนี้ก็
เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ อีกด้านหนึ่ง
ใส่
วงกลมลงไป
เสียงกลางนี่สิบ่
เท่ากัน
จอหูครับ เดี๋ยวกัน
งัดมันลงไป แล้วก็ใส่ แล้วก็สิมีตัวหนังสือเขียนอยู่ว่าอหย่างไอเบล
ใส่
ฮะ
เอาไม้บรรทัดมาให้หน่อย
ฮะ
ไม้บรรทัด
ก็อยู่อ๋ออยู่นี่ ดินสอล่ะ
ไม่เอาดินสอไม่ได้เอา
เอาไป
สูตรกาได้ครับสูตรกาได้นี่ ห่วย
มันคือมากับเกตแถวนี้ คนกับร่องเห็ดแล้วโอ้ย
อย่ามาอยู่ใกล้ปืนมันจะโดน
แล้วบอกว่าจะไม่ยิง เฮาก็สิไม่ใส่ไม้บรรทัดเท่า ว่าสิเท่ากัน การเฮ็ดลำโพงนี่เฮ็ดง่ายมาก
อย่ามาขี้คุย
ก็หนูไม่ได้ทำหนูเป็นคนดู ว่ายุงกัด ยิ่งถือบองบ่ล่ะ
บ่ถือกนี่ดิ ยังไม่โดน เอาไหม ถูกแล้วทีนี้ กาวดิครับนี่ บ่ถือกเลย เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลือ ปิดแค่หัวท้ายครับ เรียบร้อยหนึ่งตู้ ตู้เสียงกลางครับ อันนี้จังไปเก็บเอาที่หลังนี่ ยิงบ่ถือ ไม่เห็นบางครับ อัดคลิปอยู่ เอาใหม่ก็สำคัญวะ ครับเดี๋ยวถ้าตอนประกอบเสร็จเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับผมตอนนี้ก็ นะครับ แล้วก็เกือบ 80% แล้วครับ แต่ว่ารู้สึกว่าแม็กสิห่างนะครับ ยิงบ่ออกนะครับ แม็กยิงบ่ออก ก็เดี๋ยวจั่งสิซ่อม นะครับ เดี๋ยวสิไปกินข้าวก่อน ได้ก็นี่แหละครับ ตู้เสียงกลาง ในลักษณะก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับตู้ที่ห้อยอยู่นี่ครับ ที่เฮ็ดเสร็จแล้วนี่ นี่ครับ ออกมาก็สิประมาณนี้ล่ะ นะครับ สิประมาณนี้ อันนี้ตู้ ออเดอร์6ครับตู้เบส นะครับ จั่งใดผมขอจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แหน่เด้อครับอีสานบ้านๆเดี๋ยว จั่งใดผมสิลองเทสเสียงให้ฟัง ครับเดี๋ยวให้ผมประกอบแล้วเบิดก่อนครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ